โอ้โห ไอ้ นี่เลยนะ วันนี้นะครับวันนี้เรามีสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็วันนี้เราจะทำสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตกันนี่นะครับช็อกโกแลตที่เราใช้วันนี้จะเป็นช็อกโกแลตตัวนี้นะครับ ลองชิมนะ72% ครับแท้แน่นอน เวฟ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วฮะ แต่ด้วยความที่ว่า ช็อกโกแลตอาจจะขมไปหน่อยนะครับ มันเลยทำให้สตรอเบอรี่ของผมรสชาติปลาแรมปลาแรมนะครับไปลองกันไปหาลองกันเองนะฮะ มาลองขนมกันนะครับนึกว่าของเล่นเดอซี่เห็นกล่องนึกว่ากล่องของเล่นนะฮะ ฉีกตรงหน้ากล่อง เป็น คุกกี้ แต่นิ่มฮะผมชอบ และข้างในนี่ก็ต้องเป็นเจ้าตัวสิ่งนี้แน่นอน คาดหวังสุดๆ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมเป็น เอาเดี๋ยว ข้างในมีไส้ครับ มันเป็นไส้ ไม่รู้อ่ะ เคลือบช็อกโกแลตแบบนี้ นี่นะครับ รีวิวคุกกี้นะครับ คุกกี้ยักษ์ที่ผมเองก็ชอบนะ คือถ้าใครอยากลองนะครับ 139 บาทนะครับ ที่พิซซ่าฮัทนะฮะ ถ้าสั่งบอกเขาไม่ต้องหั่นนะ เพราะผมสั่งมาทีไรหั่นตลอดนะครับ ว้าว คุกกี้เขาไม่ได้แข็งเลยนะครับ ออกจะนิ่มด้วยซ้ำนะครับ เผื่ออยากลองนะฮะ พิซซ่าฮัทเลยครับ พิซซ่าฮัทเลยครับ 139 บาท บอกเขาไม่หั่นนะฮะ เป็นไอติมที่แพงมาก กลิ่นช็อกโกแลตเฮอร์ชี่มันหอมจัง ไอ้ปลาท่องโกโคตรหอม น่าจะแช่ตู้เย็นเยอะไปหน่อยนะครับดู